สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปชมกระบะสุดแกร่งจากอเมริกาที่หลายคนรอคอยกันอยู่ กับรถกระบะระดับพรีเมียมรุ่นใหม่ล่าสุด 2025 RAM GT 1500 สีดำสุดเท่ที่มาพร้อมดีไซน์ดุดันเครื่องแรงสมชื่อแรมและภายในสุดหรูที่ยกระดับมาตรฐานของรถกระบะให้เหนือชั้นยิ่งกว่าเดิม เริ่มจากภายนอกกันก่อนครับ 2025 RAM GT 1500 ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งในสไตล์อเมริกันไว้ครบถ้วน ตัวรถใช้โครงสร้างเหล็กกล้าแรงดึงสูง เสริมความมั่นคงในการขับขี่ทุกสภาพถนน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบโครเมียมขนาดใหญ่ลายตาข่าย พร้อมโลโก้แรมเด่นสะดุดตากันชนหน้าออกแบบใหม่ให้ดูมีมิติและบึกบึนมากขึ้น ไฟหน้าเป็นแบบ LED Matrix อัจฉริยะสามารถปรับองศาได้อัตโนมัติตามสภาพการขับขี่ และเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน ไฟท้ายดีไซน์ใหม่เรียวยาวแบบ LED ทั้งชุดเพิ่มความหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ส่วนล้อแม็กขนาด 20 นิ้วลายใหม่สีดำด้านเข้ากับตัวรถสีดำเงาได้อย่างลงตัว ด้านข้างตัวถังเพิ่มเส้นสายให้ดูแข็งแรงและมีมิติขึ้น ประตูท้ายเป็นระบบเปิดปิดไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชัน RAM Multifunction Tailgate ที่สามารถเปิดแยกเป็น 2 ส่วนได้ สะดวกมากสำหรับการบรรทุกของหนักหรือขนสัมภาระในชีวิตประจำวัน หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาเพิ่มความโปร่งโล่งและหรูหราให้กับห้องโดยสาร นอกจากนี้ยังมีระบบส่องไฟใต้กระบะช่วยให้การทำงานในที่มืดง่ายขึ้น พร้อมชุดกันกระแทกใต้ท้องรถที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการลุยเส้นทางวิบาก มาดูกันที่ขุมพลังของ RAM GT 1500 กันบ้างครับรุ่นปี 2025 นี้มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 HEMI ขนาด 5.7 ลิตร พร้อมระบบ e-Torque Hybrid เสริมพลังไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดกว่า 400 แรงม้า แรงบิดสูงถึง 556 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4x4 ที่ปรับอัตราทดได้หลายโหมดทั้งโหมดปกติโหมดสปอร์ตโหมดลากจูงและโหมดออฟโรด อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 6 วินาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถกระบะขนาดใหญ่ ระบบการสะเทือนแบบ Active Air Suspension สามารถปรับระดับความสูงของตัวรถได้ตามความต้องการ ทั้งขณะวิ่งทางเรียบหรือเส้นทางขรุขระทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า Electronic Locking Rear Differential ช่วยให้การขับลุยโคลนหรือปีนเนินชันทำได้ง่ายขึ้น ส่วนเรื่องการควบคุม RAM GT 1500 ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมครับพวงมาลัยไฟฟ้าแม่นยำเบรกตอบสนองไวระบบช่วยทรงตัว ESC และระบบควบคุมการทรงตัวขณะลากจูงช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่ได้อย่างเต็มที่ เสียงเครื่องยนต์ V8 ยังให้ความเร้าใจแบบกระบะอเมริกันแท้ๆที่ฟังแล้วรู้สึกถึงพลังได้ชัดเจน ภายในห้องโดยสารของ RAM GT 1500 ปี 2025 นั้นหรูหราไม่แพ้รถ SUV ระดับพรีเมียมวัสดุตกแต่งใช้หนังแท้นัปป้าพร้อมเดินด้ายตะเข็บสีเทาเข้มเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ หน้าจอแสดงผลกลางขนาดใหญ่ถึง 14.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เต็มรูปแบบพร้อมระบบเสียงจาก Harman Kardon 19 ลำโพงให้คุณภาพเสียงระดับ Home Theater หน้าปัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วสามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้พร้อม paddle shift เพิ่มความสปอร์ตระบบควบคุมอุณหภูมิแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เบาะหลังสามารถพับเก็บได้หลากหลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ อีกจุดเด่นคือระบบ Ram Connect ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อสั่งสตาร์ทรถตรวจสอบระดับน้ำมันสภาพแบตเตอรี่ หรือแม้แต่เปิดปิดประตูจากระยะไกลได้ นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคัน 360 องศา และกล้องมุมสูงสำหรับช่วยถอยหลัง และมองเห็นรอบตัวรถได้อย่างชัดเจน สำหรับด้านความปลอดภัย RAM GT 1500 ปี 2025 มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า Forward Collision Warning ระบบเบรกอัตโนมัติ Automatic Emergency Braking ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keep Assist และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ทำให้การเดินทางทั้งในเมืองและทางไกลปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น พูดถึงราคากันบ้างครับสำหรับ 2025 RAM GT 1500 ราคาจำหน่ายในตลาดอเมริกาเริ่มต้นที่ประมาณ 60,000 ดอลลาร์ หรือราวๆ 2.2 ล้านบาทไทย และถ้าเป็นรุ่นแต่งเต็มพร้อมอุปกรณ์ครบชุดอาจแตะถึง 75,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2.8 ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสมรรถนะ ความหรูหราและเทคโนโลยีที่ได้รับ สรุปเลยครับ 2025 RAM GT 1500 สีดำคันนี้คือรถกระบะที่รวมความแข็งแกร่ง ความหรูหราและสมรรถนะระดับสูงไว้ในคันเดียว เหมาะทั้งสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งานหนักและผู้ที่ชื่นชอบความพรีเมียมในทุกการเดินทาง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับ